มาวิเคราะห์สถานการณ์ตลาดน้ำมันประจำเดือนตุลาคม 2568 นักวิเคราะห์กลุ่ม PRISM คาดการณ์ราคาน้ำมันดิบในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนปีนี้เคลื่อนไหวประมาณ 63-68 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ตลาดน้ำมันถูกกดดันจากอุปทานมีแนวโน้มล้นตลาด โดยกลุ่ม OPEC Plus เพิ่มการผลิตตั้งแต่เมษายนถึงตุลาคมรวมอยู่ที่ 2.3 ล้านบาร์เรลต่อวัน และประกอบกับเคอร์ดิสถานในอิรักสามารถกลับมาส่งออกน้ำมันดิบไปยังตุรกีหลังจากหยุดดำเนินงานกว่า 2 ปี โดยจะเริ่มต้นส่งที่ 190,000 บาร์เรลต่อวัน และอาจเพิ่มขึ้นถึง 500,000 บาร์เรลต่อวัน เศรษฐกิจสหรัฐแม้ขยายตัวต่อเนื่อง แต่ภาวะ shutdown ของหน่วยงานภาครัฐซึ่งต้องปิดทำการบางส่วนหลังวุฒิสภาไม่สามารถผ่านร่างงบประมาณด้านสาธารณสุข ส่งผลให้ตลาดมีความผันผวน และตลาดแรงงานยังน่าเป็นห่วง โดยอัตราการว่างงานในเดือนสิงหาคมสูงสุดในรอบ 4 ปี คาดว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะมีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอย่างน้อย 0.25% เพิ่มเติมในไตรมาสสุดท้ายของปี ด้านความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนยังคงยืดเยื้อ สหรัฐกำลังพิจารณาส่งขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับยูเครนเพื่อใช้โจมตีกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซีย โดยล่าสุดรัสเซียเตือนว่าหากสหรัฐส่งขีปนาวุธให้ยูเครนอาจนำไปสู่การยกระดับความขัดแย้งให้รุนแรงมากขึ้นสำหรับปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตามอง คือเรื่องความเสี่ยงจากฤดูเฮอริเคนซึ่งจะมีช่วงพีคตั้งแต่ปลายกันยายนถึงต้นตุลาคมในอ่าวเม็กซิโก อาจส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำมันดิบถึง 1.8 ล้านบาร์เรลต่อวัน โดยคาดว่าในปีนี้จะมีพายุเฮอริเคนทั้งหมด 6-10 ลูก ขอบคุณบทวิเคราะห์โดย PRISM ทีมนักวิเคราะห์สถานการณ์น้ำมันกลุ่มปตท.